น้ำมันหล่อลื่นสเปซสเปซเคียงคู่รถเคียงคู่คุณ
สวัสดีครับ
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 สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่เคาะไข่ใส่ข่าวค่ะ วันนี้วันศุกร์กลับมาเจอกันนะคะ เวลาเดิมเวลาดีเวลาแห่งความสุขของเรา
เออ
แล้วก็ขอต้อนรับพี่ชัดด้วยคุณชัชวาน
ครับ
วันนี้มาแทนคุณดีน1วันนะคะ
ครับ
ครับ
ก็เรื่องของเรื่องคือคุณดีนเนี่ยเข
ค่ำคืนนี้
ไปไหนอ่ะ
าแสดงความรับผิดชอบถอนตัวเอง
พัก
อ้าวทำไม
เนื่องจากเขามีคดีอยู่
หน้าจอเหรอคะ เหรอคะอ๋อ
อ๋อมีคดีใช่ไหม
พักหน้าจอ
เมียตัดสินว่า
ผิด
หนีไปเที่ยวอะไรเงี้ยแล้ว
ถูกอย่างนั้นเลยเหรอ
เลย
ก็เลยถูกกดดัน
หยุดทำรายการเลิกทำรายการใช่ไหม
เลิกทำรายการ
นี่เรื่องจริงเลยเหรอ
เออเขากลัวถอนสปอน
จริง
ร้ายแรงมากนะคดีเนี้ยโอ้
เซอร์
ใช่เขา
โห
ใช่ค่ะ
ก็ไม่คือเมื่อวานเนี่ยเขาประกาศขึ้น Facebook เขาว่า
อืม
ขอถอนตัวไปชั่วคราวแล้วก็
อืม
ขอบคุณอะไรไปอ่ะ
อ่า
อืม
แล้วนี้พี่เลยต้องมาแทน
อ๋
เออ
เฉพาะวันเดียวนะ
อ
เออ
เพราะว่าเมียตัดสินไปแล้วก็แบบเหมือนกับ ไม่กล้าสู้หน้าชาวบ้าน
อืม
ขอไปเคลียร์คดีสู้หน้าเมียก่อนอะไรอย่างงี้
อ๋อ
เสร็จแล้วก็
ต้องไปสู้หน้าเมียก่อน
รอจนกว่าจะ
จนกว่าจะได้พบกันใหม่
อันนั้นมันคล้ายๆกับพี่สุรยุทธ์ค่ะนะ
เออ
พี่สรยุทธ์พี่สรยุทธ์
สรยุทธ์นะ
อืม
อ๋อแต่รายการเราไม่มีใครถอนสปอนเซอร์นะ
เฮ้ยผม
ไม่มีไม่มี
ไม่
เขาไม่มีสปอน
ไม่มี
ไม่มีส
เซอร์
ไม่มีอยู่แล้ว
ปอนเซอร์
ไม่มีสปอนเซอร์อยู่แล้ว
พอไม่มีสปอนเซอร์อยู่แล้วก็เลยไม่มีใครถอน
คือจริงๆอ่ะผมจะบอกว่าสิ่งที่ ก็ทุกคนคงทราบดีอ่ะกับกรณีคุณสรยุทธ์ที่โดนศาลตัดสินใช่ไหม
อ่า
ค่ะ
ให้มีโทษจำคุกเนื่องจากมีกรณีทุจริตอะไรเงี้ยนะเราไม่ทุกคนคงรู้แล้วในรายละเอียดนี้ปัญหาใหญ่ๆที่เกิดขึ้นผมก็จะถามผู้เชี่ยวชาญ
อ่าฮะ อืม
ว่า ประเด็นที่เกิดขึ้นที่คุณสรยุทธ์เนี่ยเขาตัดสินใจที่จะ เขาเรียกอะไรอ่ะ
ยุติบทบาทหน้า
ยุติบทบาทเนี่ย
เพราะอะไรจึง
จอ
เป็นเพราะแรงกดดันจากส่วนไหน
ยุติ
คือเท่าที่มองออกมาเนี่ยผมมองสองส่วนใหญ่ๆนะคือส่วนคนดูขู่ว่าจะไม่ดูใช่ไหมกับสปอนเซอร์ขู่จะไม่ลงอ๋อมีอีกส่วนหนึ่ง
อืม อืม
เมียหรือเปล่า
จากผู้บริหารตามสถาบันต่างๆที่บอกว่าเชิญมาก็จะไม่ไปร่วมอะไรอย่างเงี้ย
เมียกดดันหรือเปล่า
อ่าใช่ใช่
นะอะไรเงี้ย สามส่วนเนี้ย มันส่วนไหนกันแน่ที่มัน
อันไหนเป็นหลักอ๋อ
ผมว่า
กดดัน
ส่วนหลักๆนะคือทั้งสามส่วนมีหมดอ่ะแต่ส่วนหลักคือช่องผู้บริหารนั่นแหละ
มีส่งผลกระทบหมด
ผู้บริหาร
ห่วงเงิน
ช่องเหรอคะผู้บริหารต้น
เพราะว่ากลัว
ห่วงเงิน
สังกัด
สปอนเซอร์จะถูก
ใช่ ใช่
อ
ถอน
ห่วงเงินเพราะห่วงเงินไม่ใช่เพราะถอนจากรายการนี้รายการเดียวนะถอนจากสถานีเลย
ื ม
จากช่องสาม
อืมอืม
อ่า
จริงๆผมก็มันไม่แฟร์นะ จะถอนจากสถานีทั้งหมดอ่ะ
ผมว่าแฟร์
ก็ถอนเฉพาะจากรายการนี้สิ
ผมว่าแฟร์ผมต้องถอนจากสถานีเพราะสถานีเป็นคน back เขา
อ๋
อืม
คือรายการนี้เป็นการสั่งสอนสถานี
อ
อ่า
อืม
ว่าคิดหรือว่าช่องคุณเนี่ยคนดูเยอะ
อืม
อืม
รายการคุณดูเยอะแล้วคุณจะทำอะไรก็ได้เหรอ
อ่า
อืม
เขาก็เลยมีการกดดันไง
แล้วเขาท้าทายด้วยเขาท้าทายด้วย
พอกดดันจะ เขาท้าทายเขาพูดท้าทายด้วย
พ่อออกมาวันแล้ว
อืม
มีการถกเถียงกันมากเลย
อืม
ถึงเรื่อง
ว่า
ระยะเวลาเขาบอกว่าบางคนบอกว่ามันช้าไปใช่ไหมส่วนบางคนก็บอกว่ามันก็โอเคนะ
อืม
คือถ้าวันนั้นจะสวยกว่านี้เยอะ ถ้าวันพิพากษาเสร็จแล้วออกมาปุ๊บผมหยุดเลยนะก็จะ
ถ้าวันนั้นใช่ไหม
อ่า
นุกก็รู้สึกงั้นใช่ไหม
สวยกว่านี้เยอะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วจะไม่มีปฏิกิริยาเรื่องถอนสปอนเซอร์เลย
อ่า
นะจะหยุดแล้วก็จบ
แต่จริงๆผมก็มองเขาในแง่ดีระดับหนึ่งนะก็คือ
ค่ะ
อันนี้เนี่ยมันก็ไม่ช้าเกินไปแล้วก็แง่ดีที่ผมเขียนบอกใน Facebook ผมว่าคือเขา ก็เลือกที่จะไม่ปลุกม็อบสู้นะอันนี้เป็นข้อดีของเขานะ
ปลุกม็อบสู้
หมายถึงเอาพวกแฟนคลับคนด
หมายความว่าเขาเองเนี่ยก็มี
อ๋อมีแฟนคลับ
ู
แฟนคลับคน
เขา
support อยู่ส่วนหนึ่งซึ่งผมก็เชื่อว่าเป็นจำนวนที่ไม่เบานะ
คือจะแฟนสู้กันจะไปสู้กับใครอ่ะ เพราะว่าคนที่เขาจะสู้เลยไม่มีตัวตนไม่มีโผล่หน้าไปเห็นนี่ แต่เขาอยู่หน้าจอคนแล้วเขา
อืม
ไม่ก็คือเขาก็
อยู่หน้าจอ และสปอนเซอร์
ถ้าประเมินกันเนี่ยมันก็จะมี
ก็เอาโซเชียลมีเดียสู้กัน
อ่า
จากส่วน
อย่างเงี้ย
อ่า
อื่นน่ะเขาก็บอกว่า
อืม
อืม
นี่ครั้งนี้เนี่ย โชคดีนะมันเกือบจะเป็นสงครามสีเลยนะ
อืม
อ๋
กีฬาสีอาจจะเกือบจะกลับมา
อ่า
อเกือบ
อ่า
อีกครั้งนะ
เป็นกีฬาสี
อ่า
เพราะว่าอยู่ดีๆเนี่ยผมก็งงอยู่ว่าในขณะที่ผมว่าคนทั่วไปเนี่ยที่รู้สึกว่าเขาควรจะแสดงสปิริตอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
จริงๆอ่ะก็ถูกมองว่าเป็นพวกเสื้อเหลืองมั่งละมองว่าเป็นกปปสบ้างละหรือว่ามองเป็นกลุ่มที่พูดง่ายๆก็ตรงข้ามกับเสื้อแดง
อ่า ใช่
อยู่ดีๆก็เลยสังเกตว่าพอช่วงในช่วง3วันของการก่อนถอนตัวเนี่ย
ฮะ
โอ้ฝั่งเสื้อแดงออกมาลุยช่วยคุณสรยุทธ์เยอะเลยนะ
อืม
ใช่ใช่ไล่ตั้งแต่คุณวัฒนาเมืองสุขนะแล้วก็ได้พวกแบบผู้ประกาศฝั่งสีแดงอ่ะเอออะไรอย่างเงี้ยที่ออกมา
เนี่ย อันเนี้ยทำให้ช่องสามบอกคุณสรยุทธ์ไปอ่ะ
อ๋อเหรออ๋อ
โอ้แทนที่จะมาช่วยสรยุทธ์กลายเป็น
อ่า
เพราะว่า
ทำร้ายสรยุทธ์
กลายเป็นทำร้าย
มันกลัวกลายเป็นกีฬาสีใช่ไหม
ไม่แล้วไม่ใช่กีฬาสีอย่างเดียวคนพวกนี้ล้วนแต่มีปัญหาไง
ใช่
อืม
อื
ใช่ก็นั่นแหละ
แต่นี้พอมาเชียร์เนี่ยแทนที่สร
ม
แล้วบางครั้งใช่ไหมเถียงข้างๆคูๆป่ะ
ยุทธ์จะดีเลยกลายเป็นแย่ไป
คือคนที่มาเชียร์ล้วนแต่มีปัญหาด้านภาพลักษณ์นั่นแหละนะตัว
นะ เออ
อืม
เองก็จะเอาตัวไม่รอดอยู่แล้วและมีประวัติแต่ละคนนี่ก็ไม่ธรรมดาแล้วได้
เออ
อืม
มาเชียร์ต่างหากนะคุณสรยุทธ์เรื่องซวยซ้ำสองเลย
คุณสรยุทธ์เลยเป็นพวกมีปัญหาไปเลย
เออ
อุ้ยเรื่องนี้คุยกันสนุกแต่ก่อนอื่นนุกผมขออนุญาตก่อนนิดนึง
ค่ะ ค่ะ
คือ รายการเราเนี่ยนะเขาไม่ด้อยกว่าคุณสรยุทธ์แต่เราต้องขอเอ่ยสปอนเซอร์นิดนึง
ค่ะ อ๋ออ๋อใช่ค่ะ
เออ
คือมันมีสบู่ตัวหนึ่งอะที่รบกวนขึ้นมาหน้าจอสักนิดนึงครับ
อันนี้เป็นสปอนเซอร์หลักเลยเนี่ย
เออ
สบู่อันนี้เนี่ยจริงๆถ้าเราทุกคนใช้สบู่อันนี้ผิวน่าจะดี
อ่า
จะดี
อืม
ผิวน่าจะบางตัวเนื้อตัวนี้หอมทุกอย่างติดโทรติดต่อตามเบอร์ข้างล่าง
เออ
แล้วสบู่นี้ไม่ยอมไปโฆษณาช่องสามนะ
เออ
ไม่
ตั้งแต่ต้นเลยนะ
เออ
ใช่ใช่
ไร
ยืนหยัดมากเลย
นี่ไม่สบู่นี้ไม่มีถอนเ
ไม่มีถอน
เออ
พราะว่าไม่ได้จ่าย
ไม่
ไก่อันหนึ่งใช้สบู่ยังไม่พอพี่ชัด
เอออะไรต้องมีอีกอย่างหนึ่ง
พี่ชัดไม่ได้มาสักพักหนึ่ง
เออเป็นสินค้าเพิ่มดิ
พี่ชัดอาจจะไม่รู้ว่ามันมีสินค้าอีกตัวหนึ่งซึ่งดีมาก
อ๋ออะไร
เออ
ค่ะ
อะไรอ่ะ
นั่นก็คือครีมลบริ้วรอย
อ๋
เออรอยย่นรอยย่นรอย
เอเลส
อ
ย่นรอยย่น
นี่
นั่น
เนี่ยไหม
นี่
โทรไปตามเบอร์นั้นได้เหมือนเดิม
นี้ใช่ไหม
เออใช่
อันนี้เนี่ยขอพูดซ้ำอีกครั้งสำหรับคนไม่รู้จักมันคือไม่ได้เป็นการทำศัลยกรรมอะไรเลยไม่ต้องไป
ไม่
ไม่ต้องไป
face
ต้องไป
face off
off
ไม่ต้องไป
อ่า
facelift
ซึ่งเดี๋ยวก็ต้องคุยเรื่องนี้กันนิดนึงนะ
อะไร อ่
เออ
หลังจากดร.เซปิงคุยแต่เดี๋ยวอันนี้เนี่ยไม่ต้องไปหาปรึกษา
า ไม่ต้องใช่ไหม
ไม่ต้อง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 
ดร. เซปิง
ไม่ต้อง
เพราะว่าอะไรรู้ไหมมันเป็นลักษณะคล้ายๆครีมที่ทำหน้าที่ได้เหมือนโบท็
รอยย่น
โอ้โห
อกซ์เลย
เออ
แต่มันช็อกผิวเราเนี่ย
โอ้โห
อ่า
หนังเราให้มันเต่งตึงสวยงามแค่เพียง 3-4 ชั่วโมง
เติมริ้วร่องลึก
เหรอ
พูดง่ายๆ
5
บน
ก่อน
นาที
อ๋อ
ออกงานเนี่ย
5 นาทีก็ไม่เหลือแล้ว
โอ้
3 นาทีรอยย่นออกได้ไปอืม
นี่ สุรชัยพลาดไปแล้ว
ก่อนออกงานทา
พระ
สุรชัยพลาด
แล้วไป
อ่า
ไม่ต้องเจ็บตัวผ่าตัดผม
เออ
ไม่ต้อง
ได้ข่าวราคาเป็นไหลเป็น
ใช่
อ่า
จะ
อัน
ล้าน
เหยียบล้านแล้
นี้ราคาเท่าไหร่
10
วจะ
ฮะ
ล้านเปล่า
เหยียบล้าน ใช่
ราคา
อันนี้หลอดเท่าไหร่
เหยียบ10 ล้านไม่ใช่ Face Off มันเป็นเหยียบ10ล้านแต่ว่านี่
2,000 2,300 อ่า อืม
ไม่แพง
นี่ไม่แพงไม่แพง
อ่า
แต่ในเมื่อเราเนี่ย
อืม
ผิวพรรณอะไรดีแล้วเนี่ย
เออ
มีอีก2อย่างที่ผมอยากจะแนะนำพี่ชัด
อะไรบ้าง
พี่ชัดต้องไม่พลาดเลยในเรื่องการ กินอยู่
เออ
อืม
เนี่ยผมมี2อย่าง1เครื่องดื่มกับ1อาหาร
เออ
ใช่ใช่อาหารที่ขาดไม่ได้
ผมขออนุญาตไปที่ไม้สั้นไม้ยาวก่อน
เออ
เคยได้ยินชื่อไหมครับ
ผมอยากให้ ไปที่อาหารก่อน
ถามว่าเคยได้ยินชื่อไม้สั้นไม้ยาวไหมครับ
อืม
ได้ยินครับ
ไม้สั้นที่อยู่ทางซ้ายในโลโก้นั่นน่ะ
เออ
อ่า
มันเป็นหมู
เออ
อ๋อ
ใช่ไหมนุ๊ก
ใช่ค่ะ
เออ
ส่วนทางขวานะนุ๊ก
ไม่ยาว
มันคือ เนื้อ
อืม
อ๋อ
เนื้อวัวเนื้อนุ่มหมัก
อ่า
อ๋อก็
อ่า
เข้าเนื้อ
ถ้าหยิบไม้สั้นก็จะรู้ว่าคืออะไร
เออ เออ
แล้วที่
ใช่
ไม้ยาวคืออะไร
สำคัญเนี่ยร้านนี้เนี่ย น้ำจิ้มเขาเด็ดมาก
เออ
อย่างนั้นเลยเหรอ
นอกจากเนื้อดีนี่ไม่ต้องพูดถึงน้ำจิ้มเนี่ยเด็ด
อืม
คือ
แล้วตอนนี้เขามีขายที่ไหนบ้าง
ค่ะ
คืนนี้มีตลาดนัดไอ้ที่หลังเอสพลานาด
นะ
โอ้โห
และ
โอ้โ
นะตลาดใหญ่
ตลาดรถไฟที่ศรีครินทร์
ห
อ่า
ศรีนครินทร์
ตลาดใหญ่
และวันอาทิตย์นี้ถนนคนเดินที่สีลม
โอ้
อ่
โอ้โห
โ
า
โอ้โหนี่แสดงว่า
ห
นอกจากนี้เสร็จแล้วคอแห้งไหม
โอ้โห เออขอให้
อืม
คอแห้งแล้วทำไง
กาแฟ
ต้องดื่มกาแฟ
ขึ้นมาสิ
พิริคอฟ
ต้องดื่มกาแฟ
อ่
ด่วน
นี
เพียวริคอ
า
่
ฟ
โอ้
เพียวริคอฟนี่มันดีไงรู้ไหมพี่ชัด
เดี่ยงไงจ๊ะ
มันหอม
หอม
คือ
กลิ่นรสชาตินุ่ม
รสชาตินุ่มแล้วก็ซองหนึ่งที่สำคัญเนี่ยผัวเมียแบ่งกันได้คนละแก้ว
เออ
อันนี้เขาแบ่งกันประจำอยู่แล้วดิเจ้าของเขาอะผัวเมียกินกัน
เออใช่ไหม
ใช่
ประจำเออ
ก็
คือเหมา
หัวแก้วเมียแก้วหัวแก้วเมีย
เออ
ะมากสำหรับในช่วงเศรษฐกิจที่มันไม่ค่อยดี
แก้ว เออ
ใช่
แบ่งกันคนละครึ่ง
คือคุณสามารถรสชาติดีหอมกรุ่นแล้วก็
อืม
เป็นกาแฟที่
ถ้า
กาแฟร่วมสาบานได้ค่ะแบ่งคนละครึ่ง
ถ้าอย่างนั้นไม่ใช่กาแฟที่ผัวเมียตีกันสิรักกันเพราะแบ่งกันกินไม่
ไม่ใช่
ใช่
แย่งกัน
ใช่
กาแฟครอบครัว
เออ
กาแฟครอบครัว
อ๋อกาแฟครอบครัวครับ
ครอบครัวกินแล้วไม่แตกแยก
แล้ว
ไม่แตกแยก
กินแล้วไม่แตกแยก
ผมขออนุญาตอีกอย่างนะตบท้ายเลยมันมีผลิตภัณฑ์ใหม่แต่ของพิธีกรเก่าเรา
อ่า
เออ
ค่ะ
อืม
แต่ไม่รู้เขาเตรียมรูปทันป่ะเดี๋ยวถ้าทันใหม่ช่วยเอารูปขึ้นมาหน่อย
เออ
คุณแอนจินดารัตน์
เออแกขายอะไร
อ๋อ
ตอนนี้กิจการ
ตอนนี้แอนทำอะไร
ปอเปี๊ยะปอเปี๊ยะใช่ไหม
ใหญ่โต ปอเปี๊ยะ
ปอเปี๊ยะอ๋อ
โอ้โ
ชื่อ
จริง
ห
โอ้ผมไม่เคยทานเลยนะเนี่ย
เงอ
Rolling Spring
โอ้โห
เขาบอกโอ้ไปสั่งมัน
เหรอ
หาก้อน
ที่จริงมีของนี่อีกคนหนึ่ง
คือ
ของอะไรปุ้ย
ไอ้เจ้าปุ้ยอ่ะ ไอ้ปุ้ยนี่โอ้โห
ขนมยายทวดเลยเขาอ่ะ
ขนมเข่งยายทวดขนมเข่งยายทวด
นี่ผมสั่งมาแล้ววันจันทร์ได้กินเลยพวกเรา
ว่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือตอนนี้เนี่ยถ้าอยู่ทางบ้านว่างๆเนี่ยสั่งขนมเข่งสั่ง
เออ
ปอเปี๊ยะทอดเนี่ยนะของแอนเนี่ยเขาเด็ดตรงไหนรู้ไหมมีคนพูดให้ผมฟังหลายคนแล้วก็คือน้ำจิ้มเขาอร่อย
ว่า โอ
แล้วก็
้
เออ
ผลิตภัณฑ์กับคุณภาพกับไอ้พวกไส้ที่ยัดอยู่ข้างในเนี่ยอร่อยแล้วเขาให้
อืม
เอาไปทอดเองที่บ้านคือวิธีส่งเขาก็จะส่งเป็นเหมือนกับเป็น
อ๋อ เออเออ เออผม
สด
นั่นอะ
ก็สั่ง
ไป
สดๆไปอ่ะ
อ่า
แล้วก็เดี๋ยวนี้ระบบไปรษณีย์ไทยมันก็ดีใช่ไหมพี่ชัดมันบางทีก็วันหนึ่งก็ถึง
อ่ะ สั่งเลยไปถึงเลย
อืม
อืม
แล้วไปทอดเขาบอกว่าอร่อยแต่รู้สึกก็ต้องไปหาผักเตรียมไว้หน่อยแต่ทุกบ้านก็ควรมีผักอยู่แล้วเพราะว่าไม่มีผักไว้ให้
เออผมยังไม่ทาน อ่า อ่า
เออ
ถ้าอย่างนั้นก็เดี๋ยวต้องลองดู
อ่า
อืม
ต้องลองดู
ไปถ้าเล่น Facebook นะคะไป
อ่ะ
ตามในเพจเขาได้
สั่งได้ที่ไหนเอ่ยเบอร์นิด
Rolling Spring Rolling Spring
นึง
เออ
อันไหนเนี่ย
เนี่ยเห็นละ
อันนี้ใช่ไหมนี
เออ่
เออสงสัยผมยังไม่ทานเลยเดี๋ยวต้องสั่ง
Rolling Spring แล้วก็แพ็คห่อเขาสวยงามมากนะคะส่งทางไปรษณีย์ได้เดี๋ยวขออนุญาตเลื่อน
อ่า
ไปที่
อืม
ลองเปิดไปที่ Facebook คุณจินดารัตน์หรือจะโทรไปเบอร์นี้ก็ได้
แอนก็ได้แอนจิรรัตน์มี
นี่ไง
แอนจินดารัตน์อ่ะนะ
อืม
ออเดอร์ค่ะ 081 920 7442นี่
อืม
อ๋อ
เบอร์เดียวกับอัญญาบอกก็ไม่รู้ว่า
แล้วรู้สึกว่าแอนรับเองด้วยนะ
ค่ะถ้าไม่คุณแอนก็สามีค่ะน่าจะเป็น
ต้นทุนต่ำ
โอ้โหสองคนสามีภรรยาช่วยกัน
นี่ น่ากินมาก น่ากินมาก
อืม
ต้นทุนต่ำ
เคยชิมเคยมีโอกาสได้ชิมที่ฝีมือของคุณแม่แล้วก็ครอบครัวพี่แอนเนี่ยนะคะเขาช่วยกันห่อช่วยกันทำ
ทำอาหารอร่อยนะ อืม
อร่อยมาก
อร่อยมาก
แล้วรู้สึกว่าผลิตภัณฑ์ล่าสุดเขาจะม
ไส้แน่นี
มังสวิรัติคือไม่ใส่เนื้อ
อ๋อเหรอ
แต่
อ๋
เออยิ่งดีใหญ่
รู้สึกว่าจริงๆปอเปี๊ยะ
อ
ทอดเนี่ยนะ
ค่ะ
มันจริงๆมันก็เนื้อหมูเนื้ออะไรมันก็ไม่จำเป็นอยู่แล้วนะแต่ว่ามันจะมีส่วนที่ใส่เห็ดได้ใช่ไหม
มันจะไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่หรอกมันจะความ
เออ
น่าจะใช้เห็ดแทนไม่แน่ใจเดี๋ยววันหลังสงสัยต้
เนี่ยแล้วหีบห่อ packing เขาสวยงาม
เออ
องเชิญมา
ฮะ
ทอดให้ดูสักวัน
จริง
มา
อืม
เราอยากกินเชิญมา
ทาน
ฮะ
เลย
อันนี้ของปุ้ยของปุ้ย
สงปุ้ยเขา
ส่วนของปุ้ย
ขนมเข่งยายทวดขนมเข่งยายทวด
ขนมขยายทวดนี่นะนี่
ขนมเข่ง อร่อยนะเพราะว่าแกทำให้พี่สนธิแล้วเราลองทานจำได้ไหมทาน
เออจำได้
เราก็บอกว่าเข้มกว่านี้หน่อยไส้
อร่อย
เออ
ใช่ไหมปรับปรุงเรียบร้อยแล้วอันเล็กขนาดกำลังกินกับกาแฟดี
เออ อันนี้มีเบอร์โทรไหมเบอร์โทรไหมนี่เอางี้
นี่อิ่ม
คราวที่แล้วเอามาเลยตรงนี้เลย
คราวหน้าชวนกันมาพร้อมกันเลยไหมทั้งปุ้ยทั้งแอน
เอามาพร้อมทั้งสองคน
เออ
ดีนะ
ประสานหน่อยนะ
เออเออ
ดีนะอาจริงปะ
เออ
เอา
นี่เดี๋ยวโทร
แอน
อืม
แล้วก็เอาไอ้เจ้าปุ้ยอ่ะมาลองนั่นเลย
อ๋อ อ๋อ แล้วต้องเอาผลิตภัณฑ์
เอาของไม่กินด้วย
เอาผลิตภัณฑ์มา
มาด้วยนะเอาผลิตภัณฑ์มาด้วยนะ
เอาของไม่กินด้วย
เอาของมาให้กิน
เห็นไหมว่า
แล้วก็
รายการเราสปอนเซอร์แน่นมาก
ขอนิดนึงก็คือ
ค่ะ
ให้เล่าถึงวิธีการทำนิดนึง
อ่า
เออ
ว่าทำยังไงให้รู้ว่ามันคือทั้งสองฝั่งเนี่ยใช้ฝีมือของครอบครัวสูตรมาจากที่บ้านเลย
เออ
ใช่ใช
ครอบครัวอาหารไม่ครอบครัวข่าว่
อืม
อ่า
ครอบครัวอาหาร
อืม
ไม่ใช่ครอบครัวนั้น
ครอบครัวของกิน
ไม่ใช่ครอบครัวข่าว
นะ
อันนี้มีแต่ข่าวหวาน
นัดหน่อยนะคราวหน้า
ครอบครัวของกิน
เออเออ
อืม
คราวนี้ก็กลับมาที่ข่าวเราบ้างดีกว่า
ดี
เออ
กลับมา
ค่ะ
เป็นไงอ้าววันนี้
ที่บอกว่าคุยกันต่อที่คุณสรยุทธ
ก็ต้องถามนี่เขารู้จักอยู่แล้วนี่
อืม
รู้จักแล้วก็มองยังไงอะเรื่องคุณโสพล
อืม ผมเอา ตัดตอนจากไหนล่ะประเด็นไหนอ่ะ
เอาเมื่อกี้เราพูดค้างกันตรงนี้
อ่า
คือเคสนี้เนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่ามันผิดอะแล้วก็แต่ว่าเมื่อกี้ที่คุยกันว่ามองว่ามัน
อ่าโอเค
อาจจะช้าหรือเร็วไปนิดนึง
คืออย่างนี้ผมมองนะ
อืมอืม
ที่จริงถ้าจะหยุดตั้งแต่ปปชก็ย่อมทำได้
อืม
คือก่อนที่จะมาอ่านวันแรกถูกไหมที่มาอ่านข่าว
ใช่ใช่
วัน
ไม่แต่
ไม่ก่อนศาล
ตอนโน้นเลยต
ตอนปปช
ตัดสินก่อนศาล
ชี้มูล
อนโน้นเลยตอน
ตัดสิน
โอ้หมายถึงก่อน
โน้นเลย
ตอน
ตอนนู้น
ก่อน
ปปช
เลยเหรอ
ฟ้องเลยอ่ะใช่
ชี้มูล
ไม่นั่นเร็วไปมั้งอ่ะ
ก็อาจจะเร็วไปหน่อยนึงโอเคอาจจะเร็วไปหน่อยนึง
คือเอาเป็นว่าศาลตัดสินแล้วหยุดผมว่าโอเค
ก็หยุดเลยอันนั้นถึงว่าโอเคแล้วเหมาะที่สุดนะ
คือโดนเดินลงจากศาลก็บอกเลย
ก็บอกว่าโอเคในเมื่อ
เพราะว่าจริงๆตอนบ่ายเขาตัดสินใจงดออก
เอยเรื่องเด่น
รายการเรื่องเด่นตอนเย็นไปหน่อยหนึ่งใช่ไหม
ตอนเย็นนะคะ
เพราะบางคนอ้างว่า เรื่องนี้ต้องรอให้คดีถึงที่สุดก่อน อันที่จริงคดีถึงที่สุดแล้วเพราะศาลตัดสินจำคุกแล้วถ้าไม่อุทธรณ์ติดคุกเลยนะ
อ่า ใช่
ใช่ไหม
หรือถ้าศาลไม่ให้อนุญาตให้ประกัน
จบแล้ว
ไม่
ตัว
ใช่ก็ติด
แต่เขา
ก็ติดคุกนะ
คุกเลย
ก็พูดว่า
มันมี3ศาลมีอีก2ศาล
มันอยู่ในกระบวนการ
ยังสู้ได้ต่อ
แต่ว่าผิดแล้วตัดสินจำคุกเรียบร้อยแล้วถ้าไม่อุทธรณ์คือติดคุกแล้ว
อืม
ฉะนั้น
จริง
คือโดยสภาพแล้วนะท่านนะเทียบในสังคมอื่นเป็นเกาหลีญี่ปุ่นสิงคโปร์มาเลยเขาก็หยุดแล้ว
อืม
คือถ้าคุณโสพลเป็นเขาเนี่ยคุณโสพลก็จะหยุดตั้งแต่วันแรก
ก็ต้องหยุดวันแรกต้องหยุดวันที่ศาลตัดสินนั่นแหละ
ซึ่งจริงๆเนี่ยนะถ้าผมเป็นเขานะผมก็จะหยุดเลยแล้วก็ ผมเพื่อความนั่นนะคือ ตังมีตั้งเยอะยังไม่ได้ใช้เลยนะ
คือ ผมเสียดายเขามากผมเขียนที่ข้อเขียนอยู่ลงวันนี้นะผมบอกว่าเขาทำงานมา10 กว่าปีแล้วทำงานมาที่ช่อง3เนี่ยนานแล้ว อายุ50 ปีแล้วปีนี้นะลูกก็ไม่มี ถามว่าจะเอาเงินที่ทั้ง 1,600 กว่าล้านเนี่ยที่กำไรสะสมมา net profit กำไรสะสมจะให้ใครล่ะให้
อืม
อืม
หมอรักษาตัวเองเหรอตอนเจ็บป่วยเหรอ
อืม
นะเงินก็ไม่ได้ใช้ที่บ้านเขาใหญ่ราคา100 ล้านก็ไม่ใครได้อยู่
อืม
บ้านกรุงเทพก็หลังใหญ่ไปเลยก็ไม่ใครได้อยู่
ก็ทำงานทุกวัน
ก็ทำงานทุกวันก็นอนในรถตู้บ้างนอนในคอนโดบ้างนอนในออฟฟิศบ้าง นอนในรถเก๋งบ้างแล้วแต่ชีวิตไม่เคยเดินทางท่องเที่ยวไปต่างประเทศเลยเพราะว่ากลัวว่า
ครับ
ประเด็นเนี้
ถ้าไปแล้วไม่ได้ทำ
ยผมว่าคุณโสพลแนะนำดีดี
ค่ะ
การเปิดโลกไปต่างประเทศนี้ผมไม่ได้บอกว่ามันเป็นเรื่องอะไรที่จำเป็นหนักหนาสาหัสว่าคนไปต่างประเทศแล้วจะฉลาดนะแต่ว่าส่วนหนึ่งของการทำงานของพวก
อ่าฮะ
ใช่
เราอ่ะ
ต้องทำ
มันควรไป เปิดโลก
เปิดโลกทัศน์ใช่ไหมคะ
คือไปพูดถึงญี่ปุ่นพูดถึงอะไรแล้วแต่ไม่เคยเห็นเลยนะ
เขาน่าจะถือโอกาสดี
อ่า
มันน่าเสียดายผมว่าคือแล้วประเด็นที่ว่าหนึ่งมีเงินแล้วไม่ใช้เงินเ
อ่า
อืม
ท่ากับไม่มีเงินนั่นเอง
อืม
ทำงานแล้วผมถึงบอกเราเกิดมาเพื่อใช้ชีวิตอย่าให้ชีวิตไม่ใช่เรา
อืม
เราเกิดมาหาเงินแล้วต้องใช้เงินอย่าเป็นทาสของเงินแต่ให้เงินเป็นทาสของเราเราใช้เงินเนี่ยถ้ามีเงินเป็นพันล้านแล้วไม่ได้ใช้มันเท่ากับเราไม่มีเลยอ่ะ
อืม
ใช่
แล้วผมว่านะผมถามอย่างนี้ถ้าคุณจะโอเคไหมถ้าสมมติว่าตั้งแต่ต้นนะผมพูดว่าไม่ได้หมายว่าเริ่มตอนนี้ตั้งแต่ต้นเขาประกาศพอศาลตัดสินเขายุติบทบาทการพิธีกรแต่เขาขอเปิดรายการใหม่สักรายการหนึ่งเป็นสถานีเพื่อประชาชนจะทำอะไรตามร้องเรียนเหมือนที่เขาเคยช่วยคนจนช่วยคนป่วยช่วยน้ำท่วมอะไรผมว่าก็น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีนะ
มัน ผมว่าไม่ได้หรอกเพราะว่ามัน
หรือเงินไม่เข้าอย่างนั้น
ไม่ใช่เงินคือไม่เกี่ยวเรื่องเงิน
เงินโฆษณาไม่เข้า
คือมัน อะไรมันภาพมันเสียไปแล้วอ่ะ
อื
คือเพราะความที่เขา
ม
ต้องหยุด
เป็นสื่อมวลชนด้วย
ไม่เรา
ต้องหยุด
งั้นเราจะตั้งคำถามว่าเราจะไม่ยอมให้คนที่ผิดไปแล้วกลับมาแก้ตัวเลยเหรอ ลองถามแย้งดู
ก็ผิดไปแล้วแต่รับผิดยังไม่ได้รับโทษนะ
<laughs> เออเออเออใช่ใช่
อย่าลืมยังไม่รับโทษนะ
อืม
ใช่ใช่
ใช่ไหมยังไม่รับโทษ
อืม
เออ
เหมือนกับบาง ที่บอก ปลงอาบัติได้นะแต่ยังไม่เคยสารภาพบาปเลยนะบอกเหมือนศาสนาคริสต์อ่ะ
ผิดแล้วปลงอาบัติ
ปลงอาบัติได้
พูดถึงเรื่องนี้คล้ายๆกันไหมพี่ชัด
เหมือนกันเลย
เหมือนกันเลย
เหมือนเดะเลยยิ่งลูกคุณอุ๋ยออกมา
อืม
ลูกหม่อมอุ๋ยวันนี้สุดยอดมากนะ
เออ
ที่
สุดยอด
คลาสสิก
พ่อสอนลูกใช่ไหม
มากนะ
คลาสสิก
ลูกออกมาอีกอย่างพ่อออกมาอีกอย่าง
พ่อสอนลูก พ่อพ่อมาสอนลูก
แล้วพ่อออกมาเนี่ยคำติคำเตือน
เออคลาสสิก
ที่ออกต่อสังคมนี่คลาสสิกมาก
อ่าอ่า
อืม
บอกให้รู้เลยว่าลูกนี่ขาดอะไร
อืม
ค่ะ
เออ
บอกให้รู้ว่าเหมือนกับฉันไม่ได้เลี้ยงดูแลลูกฉันมา
อืม
อืม
ส่งให้ไปเรียนเสร็จแล้วมันก็ยังขาด ความเข้าใจใน
อืม
ขาอุเบกขาขาดอะไร
เพราะว่า
ขาการ
คือพี่จะพูดถึงประโยคนั้นที่เขาพูดมาว่าจริงๆแล้วไม่ได้มีการโกงเกิดขึ้นเพียงแต่ว่าตอนแรกไม่ได้จ่าย
จริยธรรมจริยธรรม จ่ายไม่ครบแล้วก็จ่ายครบ
จ่ายไม่ครบแล้วมาจ่ายครบทีหลัง
ทีหลัง
เขาก็คือไม่ได้โกงซึ่ง รูปทัศน์ตรรกะนี้ไม่ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เลย
เป็นตรรกะแบบเขาเรียกว่าวิชาศรีธนญชัยศาสตร์
แล้วชาวบ้านบอกอุบาท
ผมมาเขียนว่าไอ้ที่ผมประทับใจมากเลยนะช่วงนี้ที่มันมีตรรกะอะไรออกมาบ้างนะมีตรรกะเนี้ยอันหนึ่ง
ใช่
เต้าหู้นะขายเต้าหู้ขาย
นะและอีกอันหนึ่งตรรกะน้ำเต้าหู้
น้ำเต้าหู้
ไข่เต้าหู้
ซึ่งอันนั้นก็ไม่ได้เรื่องเลย
อันนี้ไม่ไหวเสียราคาเลยนะ
กับอีกอันตรรกะคลาสสิกที่จริงๆออกมาแล้วรอบหนึ่งตอนคดีเขาใหญ่ก็คือบอกว่ามึงอิจฉาเขาใช่ไหม
ลายด่างลายด่าง โอ้โห
อ๋อ
อันนั้นคือไอ้สามตรรกะนี้นะเป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่าแบบ เออเว้ยมันสะท้อนทัศนคติอะไรบางอย่างซึ่ง
อิจฉาจริงๆอิจฉาว่ากูไม่นึกเลยว่ามึงจะเลวได้ขนาดนี้กูทำไม่เป็นอ่ะ
ซึ่ง ผมรู้สึกว่า ผมอยู่คนละโลกกับเขาเลยนะ
คนละโลก
อืมอืม
คือเราไม่ได้บอกว่าเราถูกหรือเราดีหรือว่าเขาผิดเราถูกแต่ว่าคือที่แน่ๆฟังไอ้เรื่องทำนองนี้อย่างไอ้ที่บอกว่า อะไรนะไม่ได้โกงเพราะว่าตอนแรกแค่ยังไม่ได้จ่ายแล้วมาจ่ายทีหลังอะไรเงี้ยก็อาจจะครบนะ
ให้ไม่ครบ
คือฟังอันนั้นฟังแล้วก็ผมรู้เรามาจากคนละโลกหรือ
ถูกจับได้ไล่ทัน
คือมันเป็นอย่างนี้สังคมวันนี้ของประเทศไทยเนี่ยลำบาก
เปล่า
อืม
เขาเรียกขาดสติยึดสตังค์
เออ
อืม
คือหมายความว่าไม่ได้มีสติที่จะคิดว่าอะไรถูกอะไรผิด แล้วก็ยึดเอาเงินเอาผลประโยชน์เป็นตัวตั้ง
อืม
อืม
พอเป็นอย่างนี้ก็คิดแบบปึ้งไง ใช่ไหม
อืม
ทุกอย่างเงินหมดเลย นะมองเลยนะว่าคุณสรยุทธ์นี่นะโอ้โหทำไมไม่มองเขาว่าสรยุทธ์เนี่ยเป็นคนทำเงินมาให้กับอสมทแล้วยังมองอสมทไม่ออกอีกนะว่าอสมทนี่เขาใช้เงินประชาชนนะมาสร้างองค์กร
อืม
ไอ้การที่เขาให้สรยุทธ์ถ้าอสมทไม่ให้สรยุทธ์ทำก็ไม่มีสรยุทธ์ก็ไม่มีวันนี้
อืม
ถูกไหมเพราะงั้นมันเป็นเรื่องที่อสมทเอามาให้สรยุทธ์ทำรายได้มันก็กลับไปที่รัฐ
อืม
อืม
แต่ว่าไอ้ปื้มนี่มองไปอีกเรื่องเลย มองแต่ ไอ้นี่เป็นตัวทำเงิน
คือมุมมองเขาแปลกจริง
พ่อเขาถึงพูดถูก
อืม
มัน ลูกเขาขาดหลายอย่างผมว่าวัน
ใช่
ขาด EQ สำคัญขาด
นี้ ขาด EQ
EQ
เนี่ยคะคุณพ่อเขาบอกว่า
ลองอ่านสิ
ๆอ่านนะอ่านนะ
รู้สึกเสียใจที่ลูกชายออกมาแสดงความเห็นแบบคิดตื้นไปหน่อย
คิดตื้นนะ
เป็นเหยื่อของข้อมูลได้อะไรมาแล้วด่วนสรุปไร้ EQ
ไลคิว
และไม่เข้าใจคำว่าจริยธรรมผมต่อว่าเขาไปแล้วเป็นอุทาหรณ์ว่าส่งลูกไปเรียนเมืองนอกเร็วไปเสียดายที่ยังไม่ได้บวชเรียนจึงยังไม่รู้จักอุเบกขา
โง่ โอ้โหนี่เป็นพ่อที่ ด่าลูกได้เจ็บปวด
อันนี้ก็ต้องชื่นชมเขา
เจ็บปวด ชื่นชมจริงๆ
ชื่นชมจริง
เออ
อืม
ค่ะค่ะแล้วก็ตอนนี้มันจะมีบางคนนะ
คือเป็นผม
คือความกล้าหาญไง
โดนพ่อผมพูดอย่างนี้ผม
ไม่กล้าขอรับมรดกเลยใช่ไหม
ต้องกลับไปทบทวนอะไรบางอย่างเลยนะ
ไม่กล้าขอรับมรดก
ถอนตัวออกจากกองมรดก
นี่
ไม่แต่ไอ้ตะกาน้ำเต้าหู้ก็
ฉันไม่ไหวอ่ะ
อุบาทนะ
ต้องบอกเฮ้ยพูดอย่างนี้เต้าหวยนะบอก ฮะ
มันอันตรายมากประเทศไทย
อธิบายเรื่องตรรกะน้ำเต้าหู้หน่อย
เขาบอกว่าถ้าคนขายน้ำเต้าหู้ถูกจับได้ว่าโกงพรุ่งนี้เช้าไม่ต้องขายน้ำเต้าหู้ใช่ไหม
อืม
เออเออ
มันคนละเรื่องเลย
พ่อค้าบางแห่งขายโกงทุกวันนะโกงน้ำหนักบ้างโกงปริมาณโก
อืม
ทุกวันนี้ยังโกงอยู่เลย
งทุกโกงทุกวัน
คืออันนี้คือบอกกรายจุด
ก็มาแนวเดียวกับว่าบกพร่องโดยสุจริตนั่นแหละทั้งหมดนี้นะบกพร่องโดยสุจริต
อืมอืม
แต่ถ้าถามว่าไม่โกงแล้วจะรวยเหรอฮะรวยเพราะโกงทั้งนั้นแหละนะ
วิธีคิดแบบนี้นะไอ้พวกนี้คิดจะโกงกันอยู่ตลอด
อืม
พอโกงเสร็จแล้วกูต้องหยุดด้วยเหรอ
แล้วหาข้อแก้ตัวด้วยนะหา
แสดงว่าคือมี ทัศนคติบางอย่างเนี่ยเห็นเงินสำคัญที่สุด
อ๋อแน่นอนเรื่องนี้เรื่องเงินหมด
นี่เงินมา
ถูกไหม
เรื่องเงินอย่างเดียว
ผมยกตัวอย่างเช่นที่มีสื่อค่ายหนึ่งอ่ะ
อืม
ออกมาเขียนอันหนึ่งแล้วก็พยายามจะพูดว่ามันเป็นความริษยาของชนชั้นกลาง
อืม
ที่เราลุมอัดสรยุทธอะไรกันอยู่เนี่ยจริงๆเพราะว่าสรยุทธเองทั้งดังทั้งรวยขึ้นมาคือจริงๆผมถามพี่ชัดอย่างหนึ่งชีวิตพี่ชัดเนี่ยต้องการแค่ คือทำไมคนบางคนมองว่าชีวิตคนเรามันต้องการแค่มีเงินแล้วก็มีชื่อเสียงแค่นั้นเหรอ ผมว่า พวกนี้นะเคยเดินออกไปตามชนบทแล้วเห็นคนบางคนที่เขานั่งทอดหุ่ยตกปลา
อืม
อืม
ก็
ชีวิตอย่างนั้นเนี่ย มันมีความสุขหรือเปล่าบางทีมันก็ต้องนั่งทบทวนนะ
อืม ดูทักษิณนี่มี400,000 ล้านนี่มีความสุขไหม
อืม
<chuckles>
มันก็อาจจะบอกว่ากูมี
นี่ออกมาล่าสุดหน้าหมองคล้ำ
อ่า
400,000 ล้านนี่นะ
เหี่ยวย่นนะไม่มีความสุข
ซื้อที่ดินแค่ตารางฟุตเดียวยืนในประเทศไทยยังไม่ได้เลย
คือบางส่วนของสังคมตอนนี้มันตีความเรื่องความสุขเนี่ยอยู่ที่เงิน
ใช่
อืม
เยอะมากเลย
อืม
<laughs> บางคนไม่ได้มีเงินมีรถโบราณก็มีความสุขแล้ว
แม้กระทั่ง ที่เราคิดว่าหลุดพ้นแล้วทางอาณาจักร
ค่ะ
ยังสะสมรถโบราณ
นั่นคือกิเลสล้วนๆเลยนั่นน่ะ
เขาเป็นวิทยาทานเอาไว้ให้คนศึกษาเขาให้เหตุผล
กิเลสติดล้อ กิเลสติดล้อ
ให้คนศึกษารสพระธรรม
เขาบอกว่าเป็นกลยุทธ์ยุทธวิธีในการเอาคนเข้าวัด
เออดึงคน
อืม
ก็เลยเอารถ
เข้าวัด
<laughs> ผ้าน้ำฝนเอารถมาดึงคน
เอารถเอาใช้นี่ว่าใช้รถพระธรรมนั่นนะฮะ
ใช่รถ
รสพระธรรม
คือจริงๆเนี่ย
ฮะ ฮะ
ผมก็ไม่รู้ไหนนะก็ต้องแล้วแต่นะแต่ผมมีความคิดส่วนตัวว่าบางครั้งเนี่ยเขาบอกว่าธรรมะเนี่ยผมได้ยินพระบางรูปท่านพูดซึ่งผมว่าเคารพนะบอกว่า เรื่องธรรมะเนี่ยมันเป็นเรื่องยากเขาก็เลยชอบปรับให้มันเป็นเรื่องง่ายและสนุกคนจะได้เข้าใจง่ายๆผมกลับมองอีกแบบหนึ่งว่าบางเรื่องเนี่ย
เออ
ปล่อยให้มันมีความยากของมันดีกว่าเพราะว่าจุดเด่นและ
อืม
value ของคุณค่าของมันเนี่ยคือความยาก
อืม
การทดสอบคนได้ไง ว่ามีความพยายามไหมมีความมานะหรือเปล่า
ความลำบากความยากบางอย่างเนี่ย
อืม
มันถือว่าเป็น คือเอามองว่าบางครั้งคนที่จะเข้าหาและเข้าใจธรรมบางอย่างเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเราเข้าไปรู้จักกับธรรมเนี่ยโดยความง่ายและสนุกเนี่ย มันไม่ได้ผ่านกระบวนการบางอย่างที่พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านมีกุศโลบายที่นั่นนะ
ท่านได้พิสูจน์มาอืม
มันเป็นความยากบางอย่างยกเช่นการบวชเรียนนะคุณโส
อืม
ค่ะ
พล
เออ
คุณชัชวาลก็รู้ว่าการบวชเรียนเนี่ยมันไม่ใช่ชีวิตที่ปกติ มันไม่ใช่เรื่องสนุก
อืม
อืม
มันไม่ใช่เรื่องตื่นเต้นมันไม่ใช่เรื่องที่เข้าถึงได้ง่ายนะแต่ว่ามันเป็นอะไรบางอย่างซึ่งมีกระบวนการขั้นตอน
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นผมเลยกลับมองอีกอย่างหนึ่งว่าไม่จำเป็นหรอกที่ต้องทำให้ธรรมะเป็นเรื่องง่ายหรือเรื่องสนุกหรือเรื่องให้คนหัวเราะหรือบางคนผมเคยเห็นพระออกมา
อืม
อ่า
แรป คำสอนน่ะแล้วบอกว่าเอ้ยคนจะได้ไม่หลับ
พูดสนุก
ไม่สนุกอะไรเงี้ยแต่จริงๆมันจำเป็นหรือเปล่า
อืม คือผมว่า มันเป็นข้ออ้างหลายๆอย่าง
อ่าฮะ
คือโลกของทุนนิยมมันมีทุนนิยมตอนนี้เขาสู้กันอยู่นะ
อืม
ค่ะ
อืม
ทุนนิยมสามานกับทุนนิยมที่ดี
อืม อืม
อืม
ไอ้คนที่เป็นทุนนิยมที่ดีก็พยายามจะทำสิ่งที่ดีๆ
อืม
ไอ้ทุนนิยมสามานก็คิดอย่างเดียวเงินคือพระเจ้า
อืม
เพราะงั้นมันก็เลยเกิดว่าพระอยากจะดึงคนเข้ามาทำอะไรล่ะหลวงพ่อมาถวายเงิน
อืม
บริจาค
แต่พระสะสมเงินก็ผิดแล้ว
มาบริจาค เพราะมันสะท้อนจากมึงสะสมรถอะ รถโบราณถูกไหมมันสะท้อนว่าทุนสามานเนี่ยมันเข้ามาในศาสนา
อ่า
มันสองอย่างนะใครบวชพระหรือใครเดินตามพระพุทธเจ้าคือให้สละกิเลส
อืม
แต่พระวันนี้สะสมกิเลสนะ
อืม
ยิ่งเป็นพระใหญ่ยิ่งสะสมกิเลสกันใหญ่เลย
เออ
อืม
คุณดูสิแค่ที่จอดรถเบนซ์ของท่านเนี่ยนะ 500 ล้านนะ
ติดแอร์โอ้
สร้าง500ล้านนะ
อืม
ใช่อลังการมาก
โอ้ดูสิแล้วคุณลองดูว่าเอา500ล้านถ้าเป็นพระ
คือ
ตามพระพุทธเจ้าต้องเอาไปถวายหรือเอาไปให้กับเด็กยากจนหรือเอาไปช่วยเหลือไอ้สิ่งที่
เออ
อืม
เป็นประโยชน์มากกว่า
คุณจะทำวัดเป็นแหล่งท่องเที่ยวไปทำไม ดึงดูดคนโดยการทำวัดให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว คือ
คิดแบบนี้ไม่น่าจะมาได้ไกลกันนี้นะ
ไม่ได้นะ
มันเพี้ยนไปหมดแล้วอะ
ฮะ ฮะ ฮะ
คิดอย่างนี้ถึงมาไกลหรือ
พระเพี้ยนอะ
ฮะ
เปล่าเราต้องว่าคิดแบบนี้ถึงมาไกล
คิดอย่างนี้ถึงมาไกลเหรอ
ใช้รถพระธรรมนำหน้า
หรือเปล่า เออ
มันเป็นสมเด็จเพี้ยนกันไปหมดแล้วอะ
ฮะ ฮะ
เออเออ
แต่
มันไม่ใช่พระเพี้ยนสมเด็จรุ่นใหม่พิเศษอะ
เออ
เออ
ไม่มีใครสร้างไม่ต้องปลุกเสกอะอยู่เต็มไปหมดเลย
ค่ะ
สมเด็จเพี้ยนเนี่ย
ค่ะแต่เมื่อสักครู่ที่พี่เพชรพูดมาอยู่ข้อหนึ่งก็คือมันมีความต่างตรงที่ว่ากรณีของคุณสรยุทธ์เนี่ยเขามีมวลชนนะแต่เขาไม่ปลุกมวลชนของเขาขึ้นมาแต่กรณี
อื ม
อันนั้นส่ง
ของพระเนี่ยเขามีนะเขามีมวลชนนะ
ผมว่ากรณีนี้ อาจจะมีการนั่นนะเพราะคือสรยุทธ์ยังถอยแต่ท่าทางเขาไม่ถอย
ไม่ฮะ
ถอยแล้ว ส่งปลดต่างปลดป้ายแล้วแต่ยังไม่
อ๋อเขาบอกว่า
ไม่
ถอยยัง
แต่ไม่
รถอะ
เอาอยู่
ถอยเรื่องจะเอาเรื่อง
เอาป้ายลง
ตำแหน่งไงตำแหน่งจะเอาอยู่
ตำแหน่งเอาอยู่
ตำแหน่งจะเอาแล้วก็รถเนี่ยพอรู้ว่าเถื่อนนะเขาบอกว่าคืนให้คนที่บริจาคละ
ก็คือผมหมายถึงไม่ถอยไง
รถเบนซ์น่ะเขาบอกว่าพอรู้ว่าผิดกฎหมายก็ตัดสินใจคืนให้คนที่บริจาคแล้ว
สมเด็จ
เหมือนนี่เลย
ระดับสมเด็จโชคยังไม่รู้หรือว่าการรับของโจรเนี่ยเขารับยังไงไม่รู้ทั้งนั้นอ่ะ
เออ คืนแล้วแล้วคนรับบริจาคอ่ะไม่มารับคืน
ไอ้ร้านซาเล้งเนี่ยนะไอ้ร้านซาเล้งรับซื้อของเก่าอ่ะไอ้ซาเล้งไปขโมยของมา
เออเออ
อืม
เอาของไปขายนะไหม
เออ ติดคุก
นั่นติดคุก
ติดคุก
สารสิ
รับของโจร
คาซีดีที่เขาทิ้งไปแล้วเนี่ยมา
ที่ดีอ่ะ
ใช่ใช่ที่พงศพัฒน์ต้องไปช่วยอ่ะพงศพัฒน์ต้องไปแบบ
ขายยังติดคุกเลย เออ
ใช่
มอบเงินช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืมอืม
คือคุณว่านะ ยึดติดขนาดไหนอ่ะไอ้ทะเบียนขม99อ่ะ
เออ
เออ
ยังต้องเลข
ติดเบนซ์ใช่ไหม
ใช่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 
สวยเลย
เอาว่าวันมาฆะ
อืม
ติดซีรีส์ 7เลย
ติดเลยซีรีส์
เออ
แต่วันนี้
คือย้ายทะเบียนไม่เถื่อน
ไม่ขมเลยนะขมขื่นด้วยวันนี้
เอ
ต้องต่อไปอีกหน่อยฮะ
ผมเขียนด้วย
ค่ะ
ไม่แต่ว่าแสดงท่านเล่นเลขไงที่เราคุยกันคราวที่แล้วคือแสดงว่าไม่ละเลยนะ
ค่ะ
ไม่ละ
ค่ะ
แล้วเลยนี่ไง
ชอบเลขสวยอ่ะคืออย่างเราชอบเลขสวยยังเป็นเรื่องปกติ
อืม ใช่
เราเป็นบุคคลธรรมดา
อย่างคุณโสพลในวิชัดชอบเบอร์ตอง
อันนั้น
เราว่าเราร่างกัน
เบอร์ต่อ
ไปไหนเรียกตองอยู่แล้ว
นี่หมายถึงเลขทะเบียนรถหรือเปล่าหรืออะไร
เราพูดกันเรื่องเลขทะเบียนรถ
อะไรนะ
พูดถึงเลขทะเบียนรถใช่ไหม
เลขทะเบียนรถ
อ๋
เออ
อ๋อคุณเข้าใจเป็นอะไรล่ะครับ
อ
ว่าหนูเข้าใจเป็นไรอ่ะ
ไม่
นุกเข้าใจเป็นอะไรตอง
รู้ก็เข้าใจเป็นเลขทะเบียนรถเนี่ยแหละ
อุ้ยพอพูดถึงเรื่องนี้ขึ้นเบรกเลย
ให้รีบเหยียบเบรกเลยเหรอคะเบรกตัวโกงเชียว
มันชักอันตรายพอพูดถึงเบอร์ตองชักอันตราย
อ่ะ
แต่เดี๋ยวโอ้โหวันนี้ได้สาระนะ
ค่ะ ใช่โอ้นี่เนื้อหาแน่นตั้งแต่ตอนต้นเลย
เอ๊ะเมื่อกี้บอกว่าจะพูดอะไรอีกเรื่องนึงนะ
เรื่องนี้ค่ะดรเซปิงกับคุณสุรชัยคุณสุรชัย
โอเซปิง เดี๋ยวเราคุยกันเรื่องนี้เดี๋ยวเบรกกลับมาเรื่องนี้ดีไหม
ฮะ
เดี๋ยวพักกันก่อนนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อค่ะ
ฮะ